สวัสดีจ้ะพี่น้อง พบกับไทบ้านยอดห้วยแล้วก็อิสานบ้านยอดห้วยคือเก่าเนาะพี่น้อง พบกับแหวว คนผู้ฮ้ายผู้เก่าผู้เดิม มื้อนี้แหววสิเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้ะพี่น้องจ๋า หลังจากที่เฮ็ดไปแล้ว เขาเจ้าแหววได้ไปเอาไปรดต้นบักนาวเนาะ ที่อยู่หลังบ้าน ที่ว่ามันหน่วยบ่ดก หน่วยบ่หลาย หลังจากที่เอาไปรดแล้ว ผลก็ปรากฏว่ายอดบักนาว แล้วก็ลูกดกเพิ่มขึ้น มื้อนี้แหววก็เลยสิลองมาเฮ็ดเพิ่มเติมอีกจักหน่อย เพื่อที่สิเอาไปใส่โคกทุเรียน กับไม้ผลที่เฮ็ดอยู่สวนลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง <coughs> จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกะเบิ่งในยูทูบหลายๆ คนที่เพิ่นเฮ็ดนะคะ เพิ่นกะสิมีหลักๆ กะสิมีไข่ ผงชูรส น้ำปลา กะปิ แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ ในอัตราที่แหววเฮ็ดอยู่นี่ก็คือ 1 ต่อ 1 แต่ว่าแหววเป็นคนมักผงชูรสจ้ะพี่น้อง ใส่ผงชูรสหลายกว่าหมู่น้อยหนึ่ง เพิ่มขึ้นไปอีกครึ่งหนึ่ง ก็คือผงชูรสช้อนครึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ไข่หนึ่งฟอง กะปิ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะจ้ะพี่น้อง หลังจากที่นำวัสดุทั้งหมดที่มานั่นแล้ว เฮาก็มาตีให้มันเข้ากันนะคะ จำนวนส่วนผสมที่ว่านี่ก็สิเฮ็ดได้ประมาณ 4 ขวด 5 ขวด น้ำ 1.5 ลิตรธรรมดานี่จ้ะพี่น้อง ใส่เติมน้ำในขวดลิตรลงไปประมาณ บ่ต้องให้เต็มนะพี่น้อง ให้มันเหลือช่องอากาศไว้ ตอนนี้แหววก็เอามาแล้ว 4 ขวด เติมน้ำมาไว้แล้ว 4 ขวด ถ้ามันบ่พอจั่งใดก็สิหาขวดน้อยใส่เพิ่มเติมลงไปเนาะ <coughs> นี่จ้ะ เห็นบ่คะ บ่เห็น กะปินี่ก่อนเฮาสิเอามาลงผสมนำหมู่นี่ เอาละลายในน้ำก่อนนะพี่น้อง เพราะว่ากะปิมันจะแตกตัวยากนิดนึง เพราะฉะนั้นน่ะ เฮาก็ต้องเอาน้ำเปล่าลงไปในถ้วย แล้วก็ตักกะปิมาละลายให้เขาละลายตัวกันดีก่อนเนาะ เฮาจั่งค่อยเอามาผสมกันในถ้วยอีกเทื่อนึง ตอนนี้ส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวได้ผสมลงในถ้วยเรียบร้อยแล้วจ้ะ กะสิไปใส่ หลังจากที่ผสมเข้ากันดีแล้ว เวลาเฮาไปใส่ขวด ก็ต้องใส่ขวดละ 1 ช้อนนะคะ ขวดละ 1 ช้อนโต๊ะเนาะ เห็นอาจารย์หลายๆคนเพิ่นบอกว่าอย่าใส่หลายกว่านั้น ว่าซั่นว่า แต่ก็เห็นบางคลิปอยู่ดอกที่เพิ่นใส่ 2 ช้อนโต๊ะ ของเพิ่นก็แดงดีๆเด้ล่ะ หลบหน่อยลูก หลังจากผสมกันเข้าดีแล้วนะคะพี่น้อง เฮาก็มาเอาลงถ้วยเลยเนาะ โอ้ คือสิได้หลายแท้ละนี่ น้ำมันในนี่หลายๆ สิบ่ใส่ ได้ใส่อัน ขวดละ 2 ช้อนพุ้นหรือนี่ โอ้ น่าสิได้ เดี๋ยวรอบนี้สิลองใส่ขวดละ 2 ช้อนเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันยังหลาย <coughs> โอ้ย ขวดนี้ใส่ยามใดก็เหี่ยให้นี่ <laughs> โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วกะเขย่าให้เขาเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเขย่าให้น้ำกับส่วนผสมเข้ากันเด้อจ้ะ ในระหว่างมื้อเขย่าได้บ่อยๆยิ่งดีนะคะพี่น้อง เพื่อหัวเชื้อมันจะได้แดงเร็วเนาะ โอเคจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาคอยติดตามกันว่าของแววมันสิแดงจักมื้อ เพราะว่าแววใส่ปริมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ปกติแววสิใส่ ที่ผ่านมาแววสิใส่แค่ช้อนโต๊ะเดียวต่อขวด ตอนนี้ใส่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ว่ามันสิแตกต่างกันบ่ระหว่าง 1 ช้อนโต๊ะกับ 2 ช้อนโต๊ะ สั้นๆ ส่ำนี้เลยเด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า